สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะเราก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะผมแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาอยู่กันกับเครื่องของ PlayStation 3 นะครับผมว่าในปัจจุบันเนี่ยในปี 2023 กลางๆปีแบบนี้เนี่ยเครื่อง PS3 เนี่ยยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า แล้วก็ ยังหาเกมเล่นได้อยู่ไหมยังหาซื้อแผ่นได้อยู่ไหมนะครับผมแล้วก็ใช้กับทีวีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้หรือเปล่า ซึ่งคำถามที่ผม กล่าวมาเนี่ยเป็นคำถามที่ณปัจจุบันเนี่ยมีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเนี่ย inbox มาถามผมเยอะมากนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเครื่อง PS3 ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะว่าในปัจจุบันเนี่ยในกลางๆปี 2023 แบบนี้เนี่ยเครื่อง PlayStation 3 หรือว่า PS3 เนี่ยยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับนี่ก็เป็นเครื่อง PS3 ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ดูกันนะครับผมซึ่งเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่า PS3 ที่อยู่กับผมตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น slim นะครับซึ่ง PS3 เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นนะครับก็จะมีรุ่นตัวอ้วนตัวเงาๆนะครับแล้วก็รุ่น slim ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่น super slim ก็จะเป็นตัวบางๆนะครับผมซึ่งอันดับแรกเลยถ้าใครจะซื้อ PS3 ในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ดูหรือว่าอยากให้ถามพ่อค้าคือพอร์ต HDMI ตรงนี้นะครับผมสายเสียบ HDMI เนี่ยเวลาเราจะซื้อเนี่ยผมแนะนำให้เช็คหรือว่าถามดีๆนะเพราะว่าเครื่อง PS3 เนี่ยปัญหาหลักๆที่มักจะเจอเนี่ยก็คือสาย HDMI ตรงนี้ใช้งานไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเวลาเราใช้งานไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นสาย 3 สีหรือว่าสาย AV ของ PlayStation 2 นะครับแบบเดียวกันเนี่ย ความคมชัดของภาพเนี่ยก็จะ drop ลงไปอีกนะครับผมแต่อย่างเครื่องเนี่ยที่ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็สาย HDMI เนี่ยสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าใครที่จะซื้อเครื่อง PS3 ตอนนี้เนี่ยแล้วกลัวว่าจะไม่มีเกมเล่นผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าเครื่อง PlayStation 3 ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะแปลงระบบ เล่นผ่านฮาร์ดดิสก์กันหมดแล้วอย่าง เครื่องที่อยู่กับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็ผมก็ใช้งานกับ External Hard Disk USB 3.0 นะครับก็เครื่องเนี่ยแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีเกมเล่นเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกมที่มีในเครื่อง PlayStation 3 ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับผมฮาร์ดดิสก์1ลูกเนี่ยความจุ 500 กิกนะครับก็จะใส่เกมได้อยู่ที่ประมาณ 40-60 เกมนะครับอย่างฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเกมอยู่ประมาณ 50 เกมนะครับผมเนี่ย พวกนี้เนี่ยเป็นเกมหมดเลยนะครับทุกคน นี่นะครับสำหรับใครที่จะซื้อมาเล่นผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะว่าจะไม่มีเกมเล่นผมบอกเลยว่าเกมเก่าของ PlayStation 3 เนี่ยมีเกมที่น่าเล่นเยอะมาก แต่ถ้าใครจะซื้อมาเพื่อเล่นเกมใหม่ๆเนี่ยอันนี้อย่าถามถึงหรือว่าอย่าคาดหวังนะครับ เพราะว่า PS3 เนี่ยเขาไม่ได้มีเกมใหม่ๆ อย่างเช่น PS4 PS5 ให้เราเล่นเหมือนทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครซื้อเอาไปให้เด็กเล่นเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มนะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับจอยเนี่ยส่วนตัวจอยเนี่ยก็เป็นจอยไร้สายเหมือนกันแต่ถ้าใครไม่มีจอยไร้สาย ก็สามารถใช้จอยแบบมีสายได้เป็นจอย Xbox ก็ได้หรือว่าเป็นจอย PC ทั่วไปก็ได้แต่ว่าจอยของมันเนี่ยก็ราคาไม่เท่าไหร่นะทุกคน นี่เลยอย่างฮาร์ดดิสก์2ลูกเนี่ยของผมเนี่ยรวมกันเนี่ยมีเกม PS3 อยู่ประมาณ100 เกมนะครับผมแล้วก็ในตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถลงเกมได้ด้วยนะครับผมส่วนแผ่นเนี่ยถ้าถามว่า ณปัจจุบันเนี่ยมันยังหาซื้อได้อยู่หรือเปล่านะครับก็พอมีนะแต่ว่าน้อยนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแผ่นเนี่ยคนจะไม่ค่อยนิยมนะครับหรือว่าใครจะเอาไปเก็บสะสมก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเพราะว่าอย่างที่บอกเลยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะแปลงเครื่องแล้วก็ ทำเกมเนี่ยลงในตัวเครื่องลงในฮาร์ดดิสก์นะครับเล่นเกมผ่านฮาร์ดดิสก์นะครับก็ไม่มีใครเล่นแผ่นกันละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากให้เช็คเวลาซื้อนะครับอันนี้ก็มีเพื่อนๆขอ คำแนะนำจากผมเยอะมากว่าควรดูอะไรตรงไหนบ้างซึ่งผมเองต้องบอกเลยว่าไม่ได้ชำนาญอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็จากประสบการณ์นะครับหลักๆเลยอย่างที่บอกคือพอร์ต HDMI ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยเช็คให้ดีหรือว่าถามคนขายก็ได้ว่าช่องเสียบ HDMI เนี่ยยังใช้ได้งานอยู่ปกติหรือเปล่าแล้วก็หัวอ่านด้วยนะครับเพราะว่า PS3 เนี่ยหัวอ่านเนี่ย หลายเครื่องมากที่พบปัญหาคือหัวอ่านไม่อ่านแผ่นแต่อย่างชุดเนี่ยที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ยทำงานสมบูรณ์หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหัวอ่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาย HDMI สาย3สีแล้วก็พอร์ต USB หน้าเครื่องตรงนี้ด้วยนะครับที่อยากให้ดูนะครับเพราะว่าพอร์ต USB บางทีเนี่ยก็จะใช้ได้แค่รูเดียวบางทีก็ใช้ได้ปกติ2รูแต่อย่างของผมเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมอันนี้ก็ที่อยากแนะนำเวลาจะซื้อนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องความจุของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีตั้งแต่120 กิก160 กิกแล้วก็320 กิกนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยมัน160 กิกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าผมใช้ External Hard Disk แยกอยู่แล้วนะครับนี่เลยถ้าเทียบขนาดกันกับ PS4 Slim เนี่ยอย่างเครื่องเนี่ยก็จะเป็น PS4 Slim นะครับผม ขนาดเนี่ยก็จะใหญ่กว่า ถามว่าความกว้างเนี่ยก็จะพอๆกันจะใหญ่กว่า PS4 Slim นิดนึงแต่ว่าความหนาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะหนากว่าพอสมควรนะครับผมความหนาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะหนากว่าแต่ถ้าเป็นรุ่น Super Slim เนี่ยก็จะบางนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่กังวลว่ากลัวซื้อมาแล้วว่าจะไม่คุ้มกลัวว่าจะหาเกมเล่นไม่ได้นี่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยหาเล่นง่ายมากหรือว่าแปลงเพราะส่วนใหญ่อย่างที่บอก PS3 ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็แปลง External Hard Disk เล่นผ่าน External Hard Disk กันหมดแล้วหรือว่าแปลงลงเกมในตัวเครื่องหรือนะอันนี้ถ้าใครที่มีเครื่องอยู่แต่ว่าอยากแปลงนะครับผมใครที่มีเครื่องอยู่อยากแปลงเครื่อง ให้เล่นผ่านฮาร์ดดิสก์แบบผมได้สามารถติดต่อมาได้แอดไลน์ ID ที่หน้าโปรไฟล์ผมมาได้ผมไม่ได้รับทำนะแต่ว่าผมมีน้องที่รู้จักกันรับทำนะครับผมเพราะว่า PS3 เนี่ยแผ่นนะมันหายากอะ่ะจริงๆเดี๋ยวเผื่อใครจะมาดราม่าว่าเฮ้ยทำไมแปลงเถื่อนต้องบอกเลยว่าแผ่นมันหายากนะถามว่าหายากไหมมันก็หายากในระดับหนึ่งแต่ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะแต่ว่าทำแบบนี้มันคุ้มกว่านะครับผมเพราะว่าจริงๆเอาจริงๆผมก็ไม่ได้สนับสนุนในการเล่นเถื่อนสักเท่าไหร่นะแต่เนื่องด้วยการเวลานะครับผมแล้วก็สถานการณ์เนี่ยมันบีบบังคับให้เราต้องทำนะครับผมอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับเผื่อใครจะมาดราม่านะครับผมก็เนี่ยเกมมีให้เล่นเยอะนะ Resident Evil Red Dead นี่นะครับผม Sniper นะครับผมเนี่ยครับเกมเยอะนะครับผมนี่เลยเนี่ยเห็นไหม The Evil นะครับผม เนี่ยครับเกมเยอะแยะเลยมี Uncharted นะผม Uncharted 3เนี่ยครับเกมเยอะนะผมบอกเลย GTA ก็มีนะผมแล้วก็นี้ J-Star นะครับผมเนี่ยครับ GTA มีทั้ง GTA V นะครับผมแล้วก็ GTA ตัวเก่านะครับแล้วก็มี GT Gran Turismo 6 ด้วยนะครับมี God of War นะครับผมมี Far Cry เนี่ยครับ Dynasty นะครับผม DMC เกมเยอะผมบอกเลยใครจะซื้อเนี่ยก็อย่าคิดมากนะครับผมก็ถ้าเราซื้อมาเล่นแก้เบื่อเพราะว่าราคาก็มีตั้งแต่ประมาณ 3,000 กลางๆถึง 4,000 ต้นๆอย่างถ้าเป็นชุดของผมเนี่ยที่ผมขายอยู่เนี่ยถ้าหมดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 4,500 ถามว่าทำไมราคานี้เพราะว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยเฉพาะ2ตัวเนี่ยถ้าไปซื้อแยกเนี่ยเอาแบบลงเกมแล้วนะสมมุตินะแบบฮาร์ดดิสก์แบบเนี้ยลงเกมมาแล้วเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย500 กิกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ700 ถึง 1,000 บาทแต่อย่างของผมเนี่ยเป็น USB 3.0 ด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ย ก็ถ้ารวมลงเกมจะอยู่ที่เริ่มต้นประมาณ700 บาทประมาณนี้นะ700 ถึง 1,000 บาทนะครับผมก็อาจจะอยู่ที่สภาพของแล้วก็จำนวนกิกด้วยอย่างของผมเนี่ยฮาร์ดดิสก์2ตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยก็1เทราไบต์หรือว่า 1,000 กิกนะครับผมโอเคก็จะมารีวิวไว้สั้นๆประมาณนี้ฝากไว้นะครับผมสำหรับใครที่จะหาเกมมาเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกเลยว่าหัวข้อ PS3 เนี่ยก็เป็นอีกคำถามหนึ่งเลยที่ผมโดนถามบ่อยมากว่าคุ้มไหมซื้อมากลัวกังวลว่าจะหาแผ่นเล่นไม่ได้นะครับผมก็ไม่ต้องกังวลนะผมก็เนี่ยบอกเลยว่าเกมเยอะอย่างที่บอกนะว่าถ้าใครมีเครื่องอยู่แล้วแต่ว่าเครื่องไม่มีเกมเครื่องยังเล่นแผ่นแท้อยู่และหาแผ่นเล่นไม่ได้ก็สามารถแอดไลน์ ID หน้าโปรไฟล์ผมมาได้เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ